ทำลีนี่นะ ที่ว่าเศรษฐีทำองค์หนึ่ง ติดสายห้อยตามเรามาตั้งแต่วันบวชเลยนะ ทำลีนี่บวชวัน ถวายเพลิงพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเรา วันนั้นบวชเยอะนะพระ <coughs> บวช ในเวลาที่ถวายเพลิงท่าน แล้วก็บวชในวันนั้นอีกเยอะนะ ทำลีนี่ก็บวชวันนั้นนะ บวชวันถวายเพลิงเรียกว่าวันเผาศพ พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเรา พอบวชแล้วติดติดเรามาตลอดนะอืม ไปไหนสลัดที่ ออกแล้วนั้นออกหมดทำลีไม่ออกนะ ไม่ติดจริงๆนะจนกระทั่งทุกวันนี้ยังเป็นนะ เศรษฐีทำนั่นแหละ ของเกียนท่านเก่งตั้งแต่อยู่ห้วยทราย อยู่ห้วยทรายตอนนั้นเราพักอยู่ห้วยทรายท่านเร่งความเพียร ตั้งแต่ว่าผ่านได้แล้วนานแล้วนะ คนดี ใจเด็ด นี่นะคือว่า อืม คือ เราสลัดที่ไหนก็ทำอยู่นี่สลัดไม่ออก หมู่เพื่อนสลัดออกหมดเราไปองค์เดียวเรา ทำลีนี่ติดแนบไปเลยไป ไปกับเราแล้วตกลงไปสององค์ ปกติเราไปคนเดียวนะ เราไม่ไปกับใครแล้วนิสัยเราเป็นอย่างนั้น <coughs> แล้วก็บาปกับบุญฉันไม่ทราบว่าใครชนะใครก็ไม่รู้นะเรายังไม่ลืมนะอืม ทีนี้พอไปพักอยู่ว่านเขาเรียกว่านชโนดดง ใครพัก มันเป็นดง ชุ่มเย็นในป่าช้า เข้าไปลึกเท่าไหร่ยิ่งเย็นดี เราเลยเข้าไปอยู่ในกงกลางป่าช้าเลย ไล่ทำลีออกไปอยู่ทางเข้าบ้านเขานู่น ไม่ให้เขาไปยุ่งเรา เราก็อยู่สบายสบาย ออกมาแล้วมากระซิบให้หมู่เพื่อนฟังโอ้ยบุญช่วยเหลือเกินมันว่าว่า อืมไปท่านไล่ให้ผมออกไปอยู่ริมทุ่งนาว่างั้นทางไปบ้านเขาท่านเข้าไปอยู่ในกลางป่าช้า ถ้าให้ผมไปอยู่ในนั้นผมตายกลางคืน <laughs> แล้วบุญช่วยจริงๆเราเลยไม่ลืมนะ ท่านบอกว่าบุญช่วยท่าน <laughs> คบขันดี ความเพียรเก่ง เก่งตั้งแต่อยู่ห้วยทราย ความเพียรท่านเก่ง เพราะบวชแล้วพุ่งเลยนะ พอบวชแล้วก็พุ่งเลย